จุมเสือ1จุมเสือ2 จุมเสือ 3อะไรเงี้ย
ซุ้มเสือ อ๋อ
พิเศษเพราะว่า One Tigris เขาจัดเป็น เต็นท์สีดำขึ้นมา
สีดำ
ถ้าเรียกว่าผมเป็นพ่องานคนนี้ก็จะเป็นแม่งาน
บรรยากาศ ครับผม
ทำให้เฉพาะแฟนคลับ ของ One Tigris เท่านั้น ก็คือจะมีแค่ ไม่กี่ตัวครับทั่วโลก
One Tigris เป็นเต็นท์ที่ ราคาจับต้องได้
ถูก
นะครับผมแล้วก็จัดเต็มอุปกรณ์นะครับ แล้วถ้าสังเกตดูพวกข้อต่อตัวล็อกพลาสติกของเขาอะครับ จะไม่ได้ใช้ของถูกๆจะใช้ของมีคุณภาพ
วันนี้ Rare Camping ครับเดินทางกันมาที่ ชะอมเนี่ยครับเข้าสู่ช่วงฤดูกาลแห่งการแคมปิ้งที่ ชุ่มฉ่ำไปด้วยสายน้ำนะฮะบรรดาคนแคมป์นักท่องเที่ยวก็ได้สัมผัสน้ำก็คือที่นี่ชะอมเที่ยวชะอมน้ำเริ่มมาน้ำเริ่มมี สมบูรณ์ขึ้นนะครับหลังจากที่เหือดแห้งไปหลายๆเดือนนะครับช่วงกลางๆปีนะครับวันนี้มางาน meeting ครับงานนี้ พลาดไม่ได้ตั้งใจมาหลายๆเดือนแล้วแล้วก็เคยคุยกับ ผู้จัด คนเป็น ตัวหลักในการจัดงาน meeting ครั้งนี้นะครับงานเสือ 11 ตัวครั้งนี้นะครับที่ลานมาไฟไปถามอีกทีว่าความตั้งใจแล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นณวันนี้เป็นไงบ้างคนนี้เลยครับพี่ก๊อก ปังแคมปิ้งพี่ก๊อกสวัสดีครับพี่ก๊อกครับพี่ก๊อกัเสือเศษตัววันนี้
สวัสดีคร บ
<laughs> โอเคเป็นไงพี่พูดถึงความณวันนี้เตรียมกันมากี่เดือน
โอ้โหลงทะเบียนแจ้งล่วงหน้าสมาชิกประมาณ2 เดือนกว่า
2 เดือนกว่าก่อนหน้านั้นก็คิดธีมงานสร้าง
ใช่
character งานดีไซน์เสื้อผงเสื้อผ้า
ใช่ครับ
วางแผนต่างๆหาที่ที่เหมาะสมนะพี่ก็ 3-4 เดือน
ใช่
หรือว่าเพราะ
รวมๆกันประมาณ
ไปเกือบครึ่งปี โดยวันนี้เราอยู่กันที่ลานมาไฟนะพี่ก๊อกเนาะ
ใช่ครับ
ลานมาไฟพูดนิดนึงพี่ตอนนี้สมาชิกที่วางที่ลงทะเบียนไว้สักกี่ท่านกี่หลังกี่เต็นท์
ตรงนี้เป็นลานมาไฟ ที่แจ้งไว้อ่ะประมาณ ผมตั้งใจจริงๆอ่ะจะให้อยู่ในประมาณ111คน
ครับผม107 คน
ตามคอนเซ็ปต์ประมาณเสือ 11ตัวก็ 111เลข1เลข1
กับคอนเซ็ปต์ อ๋อโอเคครับครับครับ
1 1อะไรเงี้ย แต่คราวเนี้ย น่าจะเกิน
เกิน
ใช่ครับทะลุไปน่าจะ 140
ใช่ก็อย่าง <laughs> ก็อย่างที่ทราบเรามี2ส่วนก็คือส่วนของ
150ไปแล้ว
One Tigris นะครับแล้วก็ส่วนของ
ใช่ครับ
friend เพื่อนที่ไม่ใช้เราก็อยากให้มาแจมด้วย
ใช่ใช่เป็นเพื่อนที่ไม่ใช่ ใช่ครับ
ไม่ต้องแยกทางกันมาด้วยกันไปด้วยกัน
เรา ใช่ครับเราไม่ขัดเราเป็นก็คือเพื่อนกางเต็นท์ด้วยกันใช่ครับ
เพื่อนด้วยกันนี่แหละ โดยบรรยากาศงานโดยพื้นที่พี่จัดสรรอะไรยังไงไว้บ้างเห็นพี่ก๊อกลงรายละเอียดไว้บ้าง
ผมจะแบ่งโซนแล้วก็ตามในรูปที่ลงในโพสต์นะครับ
ครับผม
ก็จะพยายามให้เป็นโซนที่ชัดเจน
มันมีอะไรบ้างพี่เห็นเมื่อกี้เจออะไรนะซุ้มเสือ
จะมี เป็นโซนอะไรชุมเสือ
ชุม
ชุมเสือชุม
เสืออันนั้นเป็นอะไรพี่เป็นพวกนี้แบบหนีคดีอยู่ยังจับไม่ได้
เป็นเสือต้อง <laughs>
<laughs> เป็นไงพี่
เป็นแบบมหาโจรอะไรพวกนั้น
มหาโจรโอ้โหน่ากลัวมากเกือบไปแล้วเราเกือบไปแซวไปอะไรก็แล้วครับผม
ก็จะมีชุมเสือ1ชุมเสือ2 ชุมเสือ 3อะไรเงี้ย
ซุ้มเสือ อ๋อ ก็
จะแบ่งเป็นโซนชุมเสือแล้วก็จะมีพิเศษปีนี้จะพิเศษเพราะว่า
อ๋อแบ่งเป็นโซนไป พี่ ครับ
One Tigris เขาจัดเป็น เต็นท์สีดำขึ้นมา
สีดำ อ๋อโซนดำไปตรงโน้น
เป็น เต็นท์พิเศษของเขาใช่ครับก็จะมีโซนเสือดำทางโน้น
เสือดำอ๋อ
ใช่ครับแล้วก็ผมจะตั้งชื่อว่าเป็นโซนเหยื่อเสือ
เหยื่อเสือ
ก็คือบรรดาเพื่อนๆของเราที่
เพื่อนๆ เต็นท์ที่
ยังไม่ได้
เป็นแบรนด์อื่นๆที่ยังไม่เข้ามาเป็นเหยื่อเพราะว่าวันนี้เราจะป้ายยาเอาไว้อยู่
ใช่ครับ ห รือเพื่อนของเพื่อนใช่ครับแล้วก็จะป้ายให้เขา
<laughs> เป็นเหยื่อป้ายยา
เป็นเหยื่อ
ไอ้นี่ความหมายฮาๆของคำไปใช่
ไม่ ใช่ใช่ครับเป็นความหมายนั้น
อ๋อแล้วก็พิธีการโดน
จุดรวมเวทีแล้วก็ลานกิจกรรมจะอยู่โซนโน้น
ฮะเป็น ลานกิจกรรมเป็นตรงโน้นใช่ใช่ หลักๆกิจกรรมมีรายละเอียดอะไรบ้างพี่ ที่คุย ที่เตรียมกันไว้
งานก็จะเป็น อารมณ์เหมือน meeting ทั่วไปไม่อยากให้มีพิธีรีตองมาก
meeting พิธีการอะไรที่แบบ fix กันไม่อย่างนั้นสบายๆเน้นมาพักผ่อนพักผ่อนพักผ่อนมาเปลี่ยนบรรยากาศใช่ใช่
ใช่ครับเหมือน เพราะว่า ทุกคนน่ะ นั่นแหละอารมณ์ประมาณนั้นแล้วก็
อารมณ์ประมาณนั้นครับผม
มีกิจกรรมประกวดเต็นท์ซึ่งี
มประกวดเต้นด้วย
ผมไม่ได้แจ้งเขาก่อน
ครับผม
ผมเพิ่งมาแจ้งเมื่อไม่กี่วันเองว่าจะมีแต่ว่าเราเป็นจะเซอร์ไพรส์ให้สมาชิก
ครับพี่ ครับผม อ๋อจะได้เท่าเทียมไม่มีเซอร์ไพรส์บ้างเป็นรางวัลประมาณรางวัลนี้ประมาณ
ใช่ใช่ครับ
800,500 บาท
น่าจะประมาณ1,200,000 กว่า
โอเคงั้นไม่จบ <laughs> ถ้าตัวเลขขึ้นตลอดเนี่ยไม่จบก็เป็นรางวัลกุ๊บกิ๊บกุ๊บกิ๊บไปน้ำจิ้มไปเป็นประเภทอะไรพี่ตกแต่งสวยงามหรือว่าเอาถูกใจคณะกรรมการหรือเป็นอะไรพี่
มี เต็นท์จัดเต็นท์สวย
ครับผม
พ็อปแน่น
ครับผม
จัดเต็นท์ได้ อะไรนะได้ทรงถูกต้องตามที่เขาออกแบบไว้
อ๋ออันนี้แยกเป็นรางวัลเลยเหรอพี่
ใช่ครับเป็นรางวัลและอีกเต็นท์หนึ่งรางวัลนี้
ฟัง สี่
โดดเด่นมาก
ครับผม
จัดได้ห่วยแตกที่สุด
โอ้ยแตก
<laughs> มีรางวัลให้ด้วย
อุ้ย อ๋อเหรอพี่ไม่น่าสนับสนุนบุคคลเหล่านี้นะครับสังคมไทยไม่น่าสนับสนุนเต้นหวยแตก
มีครับ ผมอยากให้มีทุกคนเพราะว่าบางที
โอเค เห็น
ด้วยความ ไม่พร้อมหรือว่าอะไรอยากมาไม่ทันมีอะไรเงี้ยใช่
มันก็ มันเหมือนบ๊วยอะไรก็ว่าไป
เป็นรางวัลบ๊วยแต่
น่ารักน่ารักไป
ผมแอบกระซิบไว้ก่อนว่า
ครับผม
รางวัลบ๊วยอ่ะ
มี
เด็ดสุด
อีกบ๊วยก็มีอีกอ๋อ
เด็ดสุดมันเด็ดสุด
และที่เหลือก็คือถ่ายรูปจับฉลากถ่ายรูปจับฉลากแล้วก็สปอนเซอร์ก็แจกของกันไป
<laughs> ของรางวัลเด็ดสุดใช่ครับประมาณ ใช่แล้วก็จะมีดนตรีสด
โอเคอันนี้ถ้ามองชัดๆก็คือซ้ายมือในส่วนของวันไทกิ
ตอนนี้จะเริ่ม ใช่ครับแล้วก็โซนนี้จะเป็นเริ่มที่แบบเป็นเสือที่ชัดเจนแล้วว่าเราจะแบ่ง
ชัดเจนอันนี้ซุ้มเสือ3
ใช่ครับ
2และ1อ่ะโอเคซ้ายมือมาผมเห็นธงอ่ะพี่ก๊อกนี่คืออะไร
2 1อยู่นู่น นี่อันนี้เป็นที่ระลึกจากฟูลแคมป์
อยากเสนอหน่อย เป็นที่ระลึกว้าวว้าว
นี่ครับมีของที่ระลึกให้เยอะ
แล้วอันนี้หนึ่งในของที่ระลึกสีนี่มีผลอะไรไม่มีนะพี่
ไม่มีครับไม่เกี่ยวใช่ครับ
ไม่มีนะก็แล้วแต่ว่ากระดาษเขียวหมดก็เลยเป็นสีเหลือง <laughs> ไม่ใช่
นะ หรือว่าหมึกนู่นสีหมดก็อาจจะนี้
ก็เป็นที่ระลึกนะพี่ เป็นเหมือนคลิปแฮงเป็นอะไรว่าไปนะพี่นะ
ใช่ครับอันนี้เป็นธงประดับหน้าเต็นท์
โอเคน่ารัก อ๋อกระดาษหน้าเต็นท์ทุกคนก็แขวนเอาไว้บรรยากาศเป็นเราแต่งไปได้ด้วยนะ
ใช่เป็นธงตกแต่งแล้วก็มีพวก
ก็อาจจะไม่รู้นะพี่ถ้าไม่แขวนตรงนี้อาจจะไม่มีรางวัลให้ นี่เป็นเรื่องของคณะกรรมการที่ถูไถไถไม่ได้
<laughs> ผมไม่รู้ว่าเขาจะจัดอะไรยังไงนะเพราะว่า
ครับผม
ผมตั้ง
เราอิสระเต็มที่ใช่
ใช่ครับให้กรรมการเขาเป็นคนตัดสิน
ใช่ใช่ใช่
ผมไม่มีส่วนได้ส่วน
นี่ถ้าสมมติอันนี้สมมุตินะพี่เต็นท์ไหนเขาบอกเขาทำเป็นลายทหารแต่เขาคัตเตอร์กรีด One Tigris ทั้งอันเลยพี่
นั่นแหละอาจจะได้
น่าจะให้นะ
รางวัล
<laughs> ใช่ไอ้นี่
อาจจะได้รางวัลเต้นห่วยไป
<laughs> ไอ้นี่เราโคตรลงทุนเลยอ่ะโอเคบรรยากาศส่วนใหญ่ก็เป็นพี่ๆน้องๆที่รู้จักคุ้นเคยกัน
ใช่ครับน่ารักน่ารักจะเป็นสมาชิกตั้งแต่มาตั้งแต่
ได้โอเค ได้
meeting แรก
ครับผม
meeting ที่2อะไรเงี้ยมารวมเจอกัน
อันนี้ถ้าทวนกันนิดก็คือเป็น meeting ครั้งที่3ของวันไทกิสแต่เป็นครั้งที่2ของเสือ11ตัว
เป็นครั้งที่ 3 ของวันไทกิส ของชื่อ ในชื่อเสือ 11ตัว
นะฮะ ดูโซนกันหน่อยเมื่อกี้เราพูด
ก็จะเป็นโซนเสือดำ
โซนเสือดำนะครับก็เป็นลักษณะเป็น
แต่พอดี
user หรือเป็นทางกลุ่มสปอนเซอร์พี่ที่มาเป็น
เป็น user ครับ
user ใช่ไหม
เป็นคนใช้งานของเต็นท์เสือที่ใช้เต็นท์สีดำอย่างเดียวเลย
โอเคแต่เรา ขอให้มารวมกันเป็นสีดำเพื่อความสวยงามโซนนี้นี่คือส่วนหนึ่งของโซนเสือดำก็คือทั้งหมดแหละมารวมกันตรงนี้
ใช่ครับ ใช่ครับเป็น
นะครับ
หนึ่งในไฮไลท์ของงาน
ไฮไลท์
meeting ใช่ครับ
ครับผม
ที่เราตั้งใจให้จัดรวมกลุ่มเป็นเต็นท์เสือ
ครับโดยคอนเซ็ปต์ปีนี้ด้วยที่พี่ก๊อกเลือกสีเสื้อเป็นสีดำด้วยนะใช่ไหมโอเค
ใช่ครับเป็นสีดำใช่ครับ
One Tigris ถ้าย้อนไปหน่อยเขาก็แค่มี2สีหลักๆนะเป็นเมื่อก่อนเป็น green ครับ
มันจะตรงกัน ใช่ครับหลักๆเป็นโคโยตี้แล้วก็สีเขียว แล้วก็คนที่เล่นสีดำเขาจะรู้
รู้
คือพ็อปแต่ละอย่างก็จะต้องเป็นโทนดำไม่หมดอะไรเงี้ย
ตามมาคุมโทนดำเหมือนถ้าเป็นกลุ่มก็กลุ่ม
มันจะ
all black
เป็น all black มิกมีครับเนี่ยก็จะมีเซตนี้เป็นแก๊ง
all black all black อ๋อของ
all black เลย
อ๋อนี่ของแก๊ง all black เหรอฮะเขาของอุปกรณ์ก็จะเลือกเป็น
ใช่ใช่ครับ
black black กันไป
นี่ฮะนี่อย่างนี้เลย
อ๋อนี่ก็ all black ใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ครับนี่
พี่ลูกพี่ไม่มาครับพี่บอล
พี่บอลไม่มา
อ๋อเหรอโอ้
<laughs>
ท้าไว้แล้วไม่เห็นมารับคำท้า all black all black all black เมื่อไหร่อะครับ all black เนี่ย ครั้งหน้าเอาแบบ meeting ใหญ่
17-18 พฤศจิกาครับ
สนับสนุนโดย มีนัดคาเฟ่ นัดกันดูแลสุขภาพ
ร้านอาหารพรณีสุขุมวิท 23
นี่คือหนึ่งทีมงานดูดิ ดูดิ ตัวเล็กเลยล่ะทีมงานน่ารักตัวเล็กใสหน้าใสหน้าทนุถนอม <laughs> พี่แป้งนะพี่แป้ง
ค่ะสวัสดีค่ะ
เป็น
พี่แป้งหม
หมูบิน
ู บินแล้ว
หอมไปทุกลี
หอมไปทุกลี
หอม 450,000 ลี้
หอมตั้งแต่สาวอ่ะ
อ๋อยัน
ตอนนี้ก็ยังสาวอยู่อ่ะ
สาวอยู่
<laughs> แล้วพี่แท่ง
พี่เท่งอยู่แถวนู้นค่ะรับแขกค่ะรับแขกแขกก๊อก
พี่แท่ง อ๋อพี่แท่งรับแขกอยู่ ดูน้ำไหลพี่แท่งบรรยากาศ
ถ้าเรียกว่าผมเป็นพ่องานคนนี้ก็จะเป็นแม่งาน <laughs>
ครับผม แม่งานใช่ไหมโอเคได้เลยถือว่าเป็นแม่งานมาดูแลน้องๆพี่ๆน้องๆ
ใช่ก๊อกเขา
ใช่
วันนี้
ให้เกียรติมาช่วยงาน
เป็นไงแถมดินเท้าหน่อยถ้าเขาไม่อยู่นะครับ
เดี๋ยวผมเดินไปก่อน
ไม่ ถ้าเกิดแคทปุ๊บก็คือก๊อกเหรอ ไม่มีอะไรเลย
<laughs> พี่ไม่ติดนิสัยจอนมาใช้เลยนะ
ไม่พี่ไม่ติดนิสัยจอนเพราะ
จอนนี่พอบอกพี่แป้งไม่อยู่โอ้เบื่อหน้าเบื่อ
รับหลังรับหลัง
มันน้องรักพี่มันน้องรักพี่คัดออฟไม่ได้
ใครๆก็รักทั้งนั้นผู้หญิงคนนี้พี่สาวคนนี้เดี๋ยวนี้นี่คือหนึ่งทีมงานนะพี่ก๊อกเนาะ
เออ สัมภาษณ์ก๊อกสัมภาษณ์ก๊อกนะจ้า
ถือว่าเป็น มาช่วยกันเต็มเนื้อเต็มตัวเลยโอเคได้
ใช่ครับนี่เห็นไหม นี่คุมเครื่องเสียงด้วยเดี๋ยวจะ
คุมเครื่องเสียง
ตอนกลางคืนจะเป็นคน mix เสียง
พี่ก๊อกไปเราไปหาที่นั่งมา <laughs> พี่แป้งจัดการอ่ะ มาครั้งนี้ก็ถือว่าไม่ได้เหน็ดเหนื่อยแบบเดียวดาย
ใช่ครับ
นะครับส่วนพี่ก๊อกก็จะมีส่วนของ partner มีอะไรเข้ามาพี่ก๊อกเล่าให้ฟังหน่อย
มี ทีม มาช่วย support
ครับผม
ช่วยเป็นทีมสปอนเซอร์
ครับผมนะโอ
ชุดใหญ่เล้ยครับปีนี้
ชุดใหญ่
ได้สปอนเซอร์หลักๆมา
ได้
โหหลายเจ้านะครับมาช่วยกัน
มีอะไรบ้างพี่เอาพูดเลยขอบคุณกันเลยมันต้องพูดกันฟูแคมป์
ขอบคุณขอบคุณมากๆเลยครับฟูลแคมป์ก่อนใช่ครับ
ใช่ไหมพี่เนี่ยอ๋อ
แล้วก็ ปีนี้เขาก็จัดเซต เป็นตัวโชว์ของไฮไลท์ที่นี่เลย
ไอ้ถ้าโซนตรงนี้โซนอำนวยการโซนลานรวมกันนะพี่ตอนนี้ก็จะเป็นลักษณะของฟูลแคมป์มาจัดเป็น display ของวันเทอันนี้ถือว่าเป็นตัวพิเศษถึงมาจัดโชว์แต่ว่ามีจำหน่ายมีอะไรแล้ว
ใช่ครับ ใช่ใช่ มีใช่ครับ
อ่ะพูดถึงความพิเศษหน่อยๆวันนี้ฟูลแคมป์เขาจัดแบบใหญ่โตนั้นเป็น user อันนี้ในส่วนของสปอนเซอร์ฟูลแคมป์นะพี่
ใช่ครับตอนนี้เป็น
อันนี้เขาเรียกเป็นลาย
เต็นท์ limited ที่จะเป็นสีเป็น
limited
camo
อ๋อครับผม
เป็นลายแบบทหาร
ก็สามทรงก็จะมีครบทุกลายครับ
ใช่ครับจะมีอยู่สามทรงนี้
สามตัว ครับผม
ไอ้ตัวนี้เป็นแล้วก็ผ้าก็จะ
อ่ะพี่
พิเศษขึ้นแน่ จะไม่เหมือน
เฮ้ย
ripstop ทั่วไป
ด
ความหนาความอะไรจะนั่น
ู โอเค
สมกับความเป็น limited
limited นะพี่นะก็จับจองกันได้ถือว่า
<laughs> แล้วก็ตัวนี้เป็น
ครับผม
ตัวนี้จะเป็นของรางวัลเลย
ตัวนี้นะพี่ เอาไงดีวะ
เป็นรางวัลใหญ่
เราหาหางบัตรทันไหมเนี่ย <laughs> มีหางบัตรไหมพี่ก๊อก
มีครับมี
โอเคพี่ขอสักใบสองใบนะพี่นะเผื่อดวงดี <laughs> มีโอกาสมาเป็นชาวเสือ
ตัวนี้เลยตัวนี้เลยเป็นไฮไลท์
11 ตัวของเขาบ้างนะพี่
แล้วก็จะมี
อ๋อตรงนี้
ชุด เซตโมเดล
ชุดเป็นโมเดล
เป็นโมเดลครับ
นี่คือลักษณะผลิตภัณฑ์หรือทรงเต็นท์ที่เขามีอยู่ปัจจุบันของวันไทกิสนี่ครบไปพี่สี่ตัว
ใช่ครับของวัตเกต จริงๆมีเยอะกว่านี้
มีเยอะกว่านี้แต่เป็นอาจจะเป็นยอดนิยมที่แบบคุ้นตากันอยู่ตรงถ้าพี่ก๊อฟคร่าวๆตัวนั้นชื่อ
ใช่ครับแต่นี่คือคร่าวๆที่เขาใช่ครับ ที่เขา ก็เป็นโซโล
สโนตัวนี้
โฮมสเตย์ ตัวนี้น่าจะเป็น แบ็กวูด
แบ็กบูท
ถ้าผมจำไม่ผิดนะ
พี่
อันนี้
แล้วก็
จะเป็นกระโจมผมจำชื่อมันไม่ได้
กระโจม เขา
ใช่ครับตัว
ตัวนี้ตัวนี้ก่อนก็ได้พี่เต็น
อันนี้เป็นเอาแบ็ก
เอาไปไอตัวโน้นเป็น
ใช่ครับ อันนั้นเป็น tarp ของเขานี่มีตัวใหญ่อยู่นี่
tarp ครับ ตัวจริงนี่ก็อ๋อก็ประมาณ3 เมตร 4 เมตร 4 เมตรนะพี่เนาะ
ใช่ครับ 4 4 คูณ4
จริง ก็เป็นโมเดลให้เห็นว่าโดยตัวของ
4 คูณ 3
One Tigris ก็จะมีผลิตภัณฑ์ถือว่าเป็นหลัก
อีกเจ้าหนึ่ง ที่เป็นสปอนเซอร์แล้วก็เป็น
ครับผม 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 คอยให้ความช่วยเหลือดูแลกันครับผม
ผู้ร่ว มจัดงานตั้งแต่ครั้งแรกเลยครับ
ครับผม
เป็นตัวตั้งตัวตีมาตั้งแต่ครั้งแรกก็คือแคมพาเนียน
แคมเปญโอเคแคมเปญครับ
ใช่ครับตอนนี้เจ้าหลักโน้ต
ครับผมโน้ตนะครับ
ทีมของโน้ต
มาอยู่ตรงไหนพี่โน้ต
มาครับยังอยู่นู่นอยู่ข้างหลังใช่ครับเดี๋ยวเขาไปคุยกันแล้วก็ไปเจอกัน
เดี๋ยวไปคุย โน้ตแล้วก็โอเคถ้าผมไล่เรียก็มีคำปังแคมปิ้งในส่วนของพี่ก๊อกเต็มเนื้อเต็มตัวเลย
ของผมว่าไม่อยากจะนับ
ไม่อยากจะนับใช่ไหมพี่ขอนับมาหน่อยขออนุญาตนับหน่อยแล้วก็ลาน
<laughs> ตรงนี้เป็นลานมอไฟใช่ครับ
มาไฟก็ถือว่าดูแลกันอยู่ให้การช่วยเหลือกันอยู่
ของใช่ครับของพี่ต้นน่ารักมากแกก็ให้สถานที่ให้อะไรช่วย
น่าโอ้พี่ต้นนี่เป็นคนเป็นสมาชิกเราด้วยป่ะพี่
เป็นเจ้าของ ไม่ได้ใช้เต็นท์เสือ้ครับแต่ว่าเป็นอยู่ในทีมของที่ขี่กลุ่มมอไซค์
โอ อ๋อ งั้นไม่ปัญหาพี่ต่อไปพี่ก้อมพี่ต้นโดนปลาหยาแดง
ขี่มอไซค์ด้วยกัน โดนแน่นอนแล้ว
โดนแน่นอน <laughs> อีกสองส่วนคือออก
ออกโตเบสครับผม
ออโตเบสของคุณจอน
ของพี่จอน
พี่จอนเขาอันนี้เป็น
ใช่ครับ
tarp นะพี่เนาะตัวนี้ก็เป็นงาน tarp งานตะเกียงเอ้ยงานไฟ
งานตะเกียง
LED
ใช่ LED ซึ่ง
ไฟ UFO มาแรงมาแรงมาแรง
ใช่ได้รับความนิยมมากตอนนี้
ใช่ราคานี่โหเนี่ยจะหามาแล้วมันออกซีรีส์ใหม่สีดำ
โอ้โห ผมว่าน่าแกน่าจะควรลดราคาลงกว่านี้ไหม
พี่เรากำลังพูดถึงว่าถูกอยู่แล้วแล้วจะให้แกลดทำไมพี่
<laughs> ราคาดีอยู่แล้ว
ราคาดีอยู่แล้วนะโอเค
แล้วก็คุณภาพก็ดีมาก
และสุดท้ายคือ
ก็จะเป็นเปโตแม็กครับผม
เปโตแม็กอ๋อ
อุปกรณ์จาก
เปโตแม็กก็อุปกรณ์เครื่องครัวอะไรพวกงานอะไรเงี้ยนะเราก็รู้จักเป็นอย่างดีมาไหมครับเปโตแม็กพี่
ครัวแคมป์เปโตแม็ก ใช่ครับ พี่อีทไม่มา
อีทไม่มาครับผม
มาไม่ได้ติดภารกิจ
ติดภารกิจนะครับครับ
ใช่ครับส่งตัวแทนมาก็คือผมนี่แหละ
แต่พี่อีทบอกที่บ้านมา พี่อีทบอกที่บ้านออกมา
แล้ว
ก็พี่
อ่ะแล้วจะไปไหนอ่ะ
อันนี้เผาบ้านไหม <laughs> อันนี้เอา ครั้งนี้ถือว่าคุยพี่ก๊อกพี่ก๊อกบอกขอบคุณมาก
<laughs> ก็ขอบคุณพี่ก๊อกด้วยครับที่แบบว่าจัดกิจกรรมดีๆ
มาก นะ
ดีใจมากเลยครับ
แล้วก็ นะ เดี๋ยวมืดค่ำไปกว่านี้ก็จะมีการจับฉลากตึ๊บตึ๊บตึ๊บแต่ของรางวัลนู่นนี่นั่นเป็นน้ำจงน้ำจิ้มกันไปมีแบรนด์สปอนเซอร์
ใช่ครับ
5-6 แบรนด์ช่วยเหลือกันหนึ่งในนั้นก็คือฟูลแคม
ใช่ครับ
วันนี้อ่ะรางวัลเบรกไว้ก่อน มีเยอะแน่นอน แล้วก็ในส่วนของ ข้างหลังเมื่อกี้คุยกับพี่ก๊อกแล้วบางส่วนนี่คือตัวงานที่เรามาโชว์ที่อยากให้รู้ว่า
อ๋อครับ
One Tigris ก็มีเรื่องราวเหล่านี้เกิดขึ้น
ใช่ครับ
ครับผมเป็นไงบ้างตัวนี้เล่าให้ฟังถือว่าเป
อันนี้มันจะเป็นครับผม
็นตัวนี้เป็นรุ่นพิเศษ
ใช่ครับ
กับพิเศษยังไงครับคุณแจ๊ค
พิเศษก็คือว่าทำให้เฉพาะแฟนคลับ ของ One Tigris เท่านั้นก็คือจะมีแค่ ไม่กี่ตัวครับทั่วโลก
ครับผม
ตอนนี้ในไทยเอาเข้ามาแค่รุ่นละแค่สี่ตัว
รุ่นละแค่4ตัว
ของล็อตแรกนะครับ
มี3 รุ่นเท่านั้นใช่ไหมครับ
ใช่ครับของล็อตแรกนะครับ
3 รุ่นนี้ 4เท่ากับมี12ตัวอยู่นี่ทั้ง3แล้ว
ใช่ครับ
มีคนอยู่นู่นสักตัวไหม
อันไหนครับ
อันนั้นใช่ไหมข้างหลังอ่ะ
อันนั้นใช่ครับอันนั้นใช่ครับใช่ครับ
12ตัวในงานนี่เห็นอยู่4ตัวและเหลือ8ตัว
ครับ
อันนี้คร่าวๆนะที่เข้ามาในไทยถือว่าเป็นรุ่นพิเศษ
ใช่ครับ ใช่แล้วก็รุ่นเนี้ยเป็นผ้านำเข้านะครับเป็นผ้า US
มี ครับผม โอเคครับ
ผ้าก็จะดีกว่ารุ่นทั่วไปมาก
ดีกว่ารุ่น อ๋อ ลายก็ถือว่าเป็นที่รู้อยู่แล้วมันมี character มีความเท่ความ cool มันอยู่นะแต่ทรงก็รู้ดีกันแล้ววันตะกี้ก็แบบ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ว้าว วันนี้งานพูดถึงงานหน่อยผมแทรกมาถึงเรื่องงานก็คือมีโซนต่างๆมี
<laughs> ดีครับ
black ด้วยโอ้ถือว่า
ใช่ครับ
หล่อ
ดีเลยครับ <laughs> สวยเลยครับ
หล่อเลยหล่อเลยนะหล่อเป็นเสมือนแรงบันดาลใจยาชุดใหญ่คอยป้ายกันอยู่
<laughs> ครับผม
<laughs> นะแต่นะก็แล้วก็กลุ่มนี้ก็จัดพ็อปสวยด้วย
ใช่ครับกลุ่มนี้ของแน่นครับ
นะ ของ All Black ใช่ไหมฮะก็มานะก็มาร่วมงานโอเคพูดถึงแล้วก็มีอีกส่วนหนึ่งที่วันก่อนที่เราเจอกันที่บางนานะฮะก็เห็นตัวนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ อ๋อครับ
ในส่วนของเป็นโมเดล ใช่ไหมครับ
ใช่ครับอันนี้มันจะเป็นเต็นท์คือเป็นสเกลของเป็นรูปทรงของจริงเลยนะครับแต่ว่าปรับเป็นสเกลเล็กให้เรา
โมเดล ครับผม แต่เป็นผ้าจริงการตัดเย็บจริงการใช้อะไรแต่ย่อสเกลลงมาก็ถือว่าสำหรับใครที่ไม่รู้จักก็จะได้สัมผัสเนื้อผ้าทรง
เป็นผ้าจริงเลยครับ ใช่ครับ
body เห็นความสวยงามแปลกตาดีครับผมว่าแปลกตาดีแล้วก็เอามารวมกันที่งานนะครับวันนี้ยังไงบ้างครับเห็นบรรยากาศแล้วโอ้โหเกินคาด
ครับ ดีครับอบอุ่นดีครับ
ดีเนาะนะถือว่าวันอาทิตย์ก็น่าจะเป็นเรื่องของการตอบโจทย์หลายๆคนได้
ใช่ครับ
ย้ำอีกที One Tigris น่าจะเป็นกลุ่มไหนคนกลุ่มวัยอะไร character ยังไงที่จะนิยมใช้หรือว่าน่าจะควรใช้
อ่า
One Tigris น่าจะทดลองสัมผัสดู
จริงๆจริงๆอะครับ One Tigris นี่ออกแบบมาเพื่อให้ใช้เป็นพวกโซโล่ครับ
โซโล่ครับ
เป็นแบบเดินเดี่ยว ไปหนึ่งคนสองคนประมาณนี้ครับ
ครับ แต่ว่าผมว่าผมเห็นปรากฏ
แต่บ้านเราก็จะเป็น Family ก็ยังพอได้อยู่ครับ
นี่ผมกำลังพูดปรากฏการณ์ที่เราเห็นนะครับเป็น family ผมว่าก็ไม่แปลกไม่
ครับผม ครับ
ได้ติดขัดอะไรใช่ไหมครับ
มันเป็นบ้านเราอะ
บ้านเราใช่ไหมแล้วก็ เมื่อกี้พี่ก๊อฟแอบเฉลยแยบๆมาหน่อยว่ามันอาจจะต้องมี season ต่างๆ ให้ตัว One Tigris เนี่ยเข้าไปอยู่ในแต่ละ season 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 นอกจากมาท้าลมฝน นี่ก็แอบแย้มมาเยอะก็ผมว่าอีกภาพหนึ่ง
อ๋อครับผม ครับผม
นะเพราะโดย body โดยเต็นท์เนี่ยผมว่าโดยแบรนด์นี้ก็สร้างมาเพื่อให้มีการลุยมีความอึดมีความเป็นเบา แล้วก็ฟังก์ชันครบประโยชน์และเท่และ
ครับ
cool ผมว่าอันนี้หลาย ๆอย่างนะ
ใช่ครับ
หลาย ๆ ภาพรวมอ่ะพูด
<laughs> ครับผม
ถึงตอนนี้วันนี้ขอบคุณมาเป็นสปอนเซอร์ แนะนำเพจอะไรหน่อยที่ติดตามได้ครับคุณ
ก็ตอนนี้เรามีอยู่2เพจนะครับ
ครับผม
เพจแรกเป็นเพจร้านครับฟูลแคมป์เมืองเอกครับ
ภูแคมป์เมืองเอกครับผมหนึ่ง
ครับอีกเพจหนึ่งเป็น One Tigris Thailand Distributor นะครับ
โอเค ก็ถือว่าเหมือนที่เราฝากกันหลาย ๆ ช่องทางสำหรับคนที่รักชอบ
ครับผม
One Tigris แล้วก็เพื่อน ๆ พี่ ๆ น้อง ๆที่จะ
อ๋อแล้วก็มีกลุ่มนะครับ
ครับผมเป็นกลุ่ม
กลุ่มจะเป็นกลุ่ม One Tigris Camping Thailand นะครับหรือว่ามีวงเล็บว่าอยู่อย่างเสือครับ
โอเค อยู่อย่างเสือ
ครับผมเหมือนก็กินนอนกันแบบ
ครับ
เนี่ยครับ
นะ ก็ผมว่าโดยภาพผมว่าเห็นบรรยากาศแล้ว อยู่กันเป็นพื้นจริง ๆ นอนบน cot กันจริง ๆ หรือว่าผมว่าบรรยากาศมันคืออยู่อย่างเสือ
<laughs> ครับ ดิบ
แล้วก็วันนี้งานน่ารักมาก
ๆครับผม
มันมีการจัดที่ผมว่ามันมีความเป็น character ที่อบอุ่น พี่ๆน้องๆ
ครับ
อยู่เป็นกลุ่มเป็นโซนเป็นซุ้มเป็นซุ้ม
ครับ ส่วนใหญ่ก็รู้จักกันหมดครับเดินเดินทักกันทั้งงาน
รู้จักกันหมดนะ ใช่ใช่แล้วก็มีหลายๆโซน
ครับผม
friend zone ก็ เราคิดว่าเดี๋ยวน่าจะเป็นเหยื่อเราได้ <laughs> คอยไปหากันเอา
<laughs> ครับผม
สนับสนุนโดย มีนัดคาเฟ่ นัดกันดูแลสุขภาพ
ร้านอาหารพรณีสุขุมวิท 23
อยู่กับพี่หน่องออแบ็กนะครับวันนี้กลุ่มออแบ็กแล้วก็เมื่อกี้เราเดินเห็นบรรยากาศไปบางส่วน
ครับ
มันหล่อนะ หล่อมะ
<chuckles> ครับ
One Tigris กับความเป็น All Black พี่หน่อง
อ๋อใช่ครับเพราะว่า เนื่องจากว่า One Tigris นะครับทรงเป็นเอกลักษณ์มากๆอะครับ
รู้จักหรือแบบเข้าร่วมกลุ่ม เสือ11ตัว One Tigris มานานยังพี่หน่อง
นานแล้วครับผม
นานแล้วนะพี่หน่องก็ตัวนี้ก็เอาไปงาน
ใช่ฮะ
All Black อยู่หลายๆครั้งหรือเปล่าพี่
อ๋อตัวนี้ยังไม่มีโอกาสได้
ได้ ยังไม่ไปก่อนโอ้คราวหน้าไม่พลาดแน่ตัวแล้วแน่
ใช่ครับ อ่าแน่นอนครับ
มัน match กับความเป็น อุปกรณ์ black ของเรายังไงบ้างยิ่งซีรีส์นี้นะตัวสี black สีดำครับ
อ๋อใช่ครับตัวนี้เป็นโคเมต้าครับผม
ใช่โคเปต้าใช่ครับพี่น้อง
ครับทรงมันจะออกเตี้ยๆครับผมแล้วก็เหมาะกับอุปกรณ์แบบ
เตี้ย
เตี้ยๆเหมือนกันนะครับผม
ๆนะดูผมว่ามันเป็นอะไรที่ช่างอุปกรณ์ตกแต่งอ c เซสซอรี่หายากไหมครับถ้าให้มันเข้ากับโซเมต้าเข้ากับตรงเนี้ยพี่
ก็แล้วแต่ชิ้นนะครับผมใช่แล้วแต่ชิ้นแต่ว่าถ้าสมมุติว่ารู้ว่ามันจะไปหาจากไหนก็ไม่ยากเท่าไหร่อะครับ
แล้วแต่ชิ้นนะเนาะ ไม่ยากนะเพราะมันเตี้ยๆผมว่ามันก็เหมือนมันเหมือนมีการย่อส่วนลงมาไม่ใหญ่เทอะทะไม่ใช้พื้นที่เยอะแล้วก็เนี่ยมี
ครับผม อ่าใช่ครับ
cot มีอุปกรณ์พัดลมไม่อะไรนั่งมีเตามีผมว่ามันเท่อะมันเท่
ครับผม อ่าใช่
หลายๆคนชอบทักว่าอะไรครับ
อ๋อมืดดีเนาะอะไรเงี้ย
<laughs> มืดดีอ๋อ
<laughs> ครับผมใช่ขรึมขรึมอะครับดำดุ
ขึม อ๋อดูแบบโอ้มันผู้ชายสุขุมผู้ชายดุๆอะไรเงี้ย
ส่วน อ่าใช่ครับใช่
ก็หนึ่งไงพูดถึง One Tigris หน่อยวันนี้มาร่วมงาน เสือ11ตัวพูดถึงเสือ11ตัววันนี้มาร่วมงานเป็นไงบ้างครั้งแรกหรือยังไงครับพี่น้อง
ครับ ผมใช่ครับครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่มาเสือ11 ตัวครับผม
อ๋อแรกครับผม ครับ แล้วเป็นไงครับเพื่อนๆสมาชิกกลุ่มนี้เป็นไงบ้าง
สนุกครับผมเพราะว่าทุกคน
สนุกครับ
ให้การต้อนรับอะครับ
ให้การต้อนรับนะ
ใช่ครับเพราะว่าเนื่องจากว่าสีดำเป็นสีใหม่ของ One Tigris ด้วยอะครับผม
สีใหม่ใช่ใช่ใช่
แล้วทางพี่ๆสีน้ำตาลกับสีเขียวเขาก็เขามากันอยู่แล้ว
เขาก็มาเขาก็ใช้กันปกติแต่พอ่เป็นสีดำแล้วมากับ
ใช
หน่องออแบ็กไม่ธรรมดาเนี่ย 3-4 เซน3-4 ท่านเนี่ยนะ ชุดแต่งเราพร้อมอยู่แล้ว <laughs> บอกเลยเอาความสูงแค่ไหนระบุมาเดี๋ยวคัดดึงมาจากห้องเก็บของได้สบายมากนะก็ถือว่ามันก็จะเป็นหล่อไปเลย
<laughs> ครับผม อ่าใช่ ใช่ครับ ครับผม เออใช่
หล่อจนแบบต้องเหลียวต้องมอง
ครับ
มันคือมันเท่จริงๆใช่ใช่ใช่บรรยากาศเป็นเรื่องบรรยากาศของกลุ่มแคมปิ้งที่แตกต่างไปนะแต่ว่าหัวจิตหัวใจเดียวกันคือการชอบในเต็นท์
ครับผม อือฮึ อือฮึ
body ทรงสีมันก็เป็นเรื่องรสนิยมกันไป
ครับผม
นะพี่น้องโอเคพูดถึง One Tigris หน่อยอยากจะประทับใจอะไรยังไงครั้งนี้ที่สุดนะสุดท้ายครับ
อ๋อ One Tigris เป็นเต็นท์ที่ ราคาจับต้องได้นะครับผมแล้วก็จัดเต็มอุปกรณ์นะครับแล้วถ้าสังเกตดูพวกข้อต่อตัวล็อกพลาสติกของเขาอะครับ
ถูก ครับผม
จะไม่ได้ใช้ของถูกๆจะใช้ของมีคุณภาพ
ครับ
นะครับผมก็ คุ้มเงินนะครับ
คุณภาพที่จับต้องได้
ใช
นะผม่ว่าแล้วก็ ที่เหลือเราก็จะเหมาะไปใช้กับวาระไหน
อืม
จะ
แล้วแต่
ไกลจะสองคนจะเป็นครอบครัวจะเป็นเราก็เลือกใช้แต่ถ้าวันนี้โซโล่
อือฮึ
กับผู้ชายคนนี้
ครับ
ตัวนี้เอาอยู่
ใช่ครับ
นี่นะหล่อแบบ ไม่มีที่ตินี่หล่อแบบดุดัน
<laughs> ครับ
อีกหนึ่งเรื่องราวของเสือ11ตัวครับแล้วก็อบอุ่นมากครับและแม้กระทั่งแดดจะร้อนแต่ความอบอุ่นของความรู้สึกที่มารวมกันแล้วก็ความประทับใจของผู้จัดตลอดจนไมตรีจิตของกลุ่มต่างไปไหนมาไหนก็เดินทักทายกันนะครับถือว่าเป็นหนึ่งครั้งแล้วก็เป็นครั้งที่2ของเสือ11ตัวนะครับแล้วก็ตั้งใจให้มันเกิดแล้วก็มีหลายๆกลุ่มหลายๆคนเนี่ยเข้ามาร่วมกิจกรรมครั้งนี้นะครับก็วันนี้ ขออนุญาตยกเรื่องราวอีกหลายส่วนไปเป็นอีกหนึ่งสัปดาห์นะครับกับ Rare Camping ในครั้งนี้นะครับต้องขอบคุณผู้ร่วมเดินทางหลายๆส่วนนะครับแล้วก็ ขอบคุณทางสถานที่นะครับแล้วก็ขอบคุณแอดมินแล้วหัวหน้ากลุ่มใจดีผู้จัดครั้งนี้คือพี่ก๊อกและก็หลายๆท่านนะครับวันนี้ เดินทางท่องเที่ยวแคมปิ้งอย่างมีความสุขครับไว้เจอกันคราวหน้าครับกับที่นี่เสือ11ตัว ไปแล้วครับสวัสดีครับ